ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับผม วันนี้นะครับอยู่ กันบน ดาดฟ้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาทำ อ่า มาผูกนะครับมาผูก อ่าเชือก ผูกต้นเมลอนเข้ากับเชือกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมามี หนึ่งภารกิจนะครับ ที่จะต้องทำก็คือการ อ่าผสมเกสรนะครับ ตอนนี้ อ่าวันนี้เป็นวันที่สามนะครับ เพราะว่าเขาจะ ดอกตัวเมียเขาจะบานบาน ไม่ ไม่เท่ากันนะครับ ก็คือบางต้นเขาจะบานก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ ที่เราผสมก็คือวันหนึ่งก็จะบานอยู่ประมาณ ห้าหก ห้าหกดอกนะครับ ดอกตัวเมีย นะครับ วันนี้ก็จะมา ผสมเกสรนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ผสมไปแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาหาดอกตัวผู้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดอกตัวผู้นะครับ นี่ครับก็ ดอกตัวเมียนะครับ ต้นนี้ก็มีออกมาเยอะนะครับ หนึ่งดอกสองดอกนะครับ ประมาณสองดอกนะครับ ก็นี่ครับ ผสมเกผู้ อ่าดอกตัวผู้นะครับ ก็จะมีเกสรนะครับ แล้วก็จะเอา อ่า เด็ดนะครับ เด็ดกลีบใบกลีบดอกนะครับ พูดผิดนะครับ ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอามาแตะๆตรงดอกตัวเมียนะครับ ตรงนี้ รอบๆให้ทั่วๆนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ แต่ เราไม่ได้ปลูกในโรงเรือนก็ เช้าๆก็จะมีอ่า แมลงนะครับ แมลงภู่นะครับ หรือผึ้งนะครับ มาช่วย อ่าผสม นะครับ เกสร นี่ครับ ให้ดูกัน ใกล้ๆนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวจะตัดเป็นอ่า กล้องหลังนะครับ กล้องหลัง ครับ นี่ครับ อ่าเขาก็จะมีกระเป๋าเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดอกตัวเมียนะครับ อืม ก็ออกมาเกือบ ทุกต้นนะครับ แต่บางต้นก็คือ อ่าน้ำระบบน้ำเรามันไม่ถึงนะครับ อ่า ของเขาก็จะฝ่อไปเองนะครับ หลายต้นเลยครับที่ที่ฝ่อนะครับ ตัวนี้ เมลอนมาชิตะนะครับ นี่ตัวนี้อ่าเมลอนไข่ทองคำนะครับ ก็ผสมเกสรไปแล้ว อ่ นี่นะครับ แล้วก็จะมีแตงทิเบตนะครับ แตงทิเบต เดี๋ยว นี่ครับ แตงทิเบตนะครับ มุมดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อาจจะ เข้าไปยากหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่า อ่า ต้นของเขาเริ่มโตแล้วครับ ตอนนี้ท่วมหัวแล้วครับ นี่นะครับ ขึ้นมา ท่วมหัวแล้วครับ อ่า แตงทิเบตสองต้นนะครับ แล้วก็มีแตง ไข่ทองคำนะครับ ไข่ทองคำนี่นะครับ ผสมเกสรไปแล้วนะครับ ไข่ทองคำเมื่อเช้า แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมี อ่า นั่นนะครับ ผสมไป สองวันที่แล้วนะครับ ก็จะมีแมลงนะครับ แมลงช่วยมาผสม อ่า มีวันหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ แมลงช่วยมาผสมนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ